สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูปาริฉัตรบุญจงนะคะ หรือคุณครูจอยในรายวิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะเรียนอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบทดสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแบบทดสอบยากหรือง่ายยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่ 1 เครื่องดนตรีไทยในข้อใดเป็นเครื่องประกอบจังหวะกอไก่ ระนาดเอก ขอไข่ ตะโพน คอควาย ซอด้วง งองู ปี่นอก นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกตอบลงไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 2 เครื่องดนตรีไทยในข้อใดใช้ตีกำกับจังหวะหน้าทับ กอไก่ ฉิ่ง ขอไข่ ฉาบ คอควาย กรับ งองู โทน ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ ขลุ่ยเพียงออมีลักษณะเสียงเป็นอย่างไรกอไก่ เสียงสูงและเสียงต่ำ ขอไข่ เสียงทุ้มต่ำ คอควาย เสียงกังวาน งองู เสียงแหลมสูง นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกตอบลงไปเลยนะคะ ข้อที่ 4 เครื่องดนตรีไทยข้อใดที่เป็นเครื่องดำเนินทำนองประเภทตี กอไก่ จะเข้ ขอไข่ สออู คอควาย ขลุ่ยหลีบ งองู ฆ้องวงใหญ่ ต่อมาในข้อที่ 5 นะคะ เครื่องดนตรีไทยข้อใดเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ในการบรรเลงนำวง กอไก่ ปี่ใน ขอไข่ ซอสามสาย คอควาย ระนาดเอก งองู ระนาดทุ้ม ต่อมาในข้อที่ 6 นะคะ กลองทิมพนีมีระดับเสียงเทียบได้กับเสียงในข้อใด กอไก่เสียงเบสขอไข่เสียงทุ้มคอควายเสียงสูงงองูเสียงแหลม นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกตอบลงไปเลยนะคะ ต่อมาในข้อที่ 7 เครื่องดำเนินทำนองในข้อใด มีเสียงดังแหลมเล็กกังวาน กอไก่ ออแกน ขอไข่คลาริเนต คอควายไวโอลิน งองูเชลโล ต่อ มาข้อที่ 8 ฟลูตมีการสร้างสรรค์เสียงมาจากสิ่งใด กอไก่ นกไนติงเกล ขอไข่เด็กร้องคอควายลมพัดงองูน้ำตก ต่อมาในข้อที่ 9 นะคะ แตรก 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 เป็นเสียงของกลองชนิดใด กอไก่กลองชุด ขอไข่กลองเบสคอควายกลองสแนร์งองูกลองทิมพนี ต่อมาในข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 10 เครื่องดนตรีประกอบจังหวะและทำนอง มีความหมายสำคัญอย่างไร กอไก่ทำให้บทเพลงมีความทันสมัย ขอไข่ทำให้เนื้อหาของเพลงสมบูรณ์ขึ้น คอควายทำให้ผู้บรรเลงเพลงนะคะบรรเลงได้ถูกต้อง งองูทำให้บทเพลงสมบูรณ์มีความไพเราะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกตอบลงไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆนักเรียนตอบลงไปในสมุดนะไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะเขียนข้อ 1 แล้วก็ตอบกอไก่ข้อ 2 นักเรียนคิดว่าคอควายถูกตอบคอควายลงมาค่ะนักเรียนไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะไม่ต้องเขียนเนื้อหาของคำตอบแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งครูในกลุ่มไลน์ให้ครูจอยด้วยนะคะครูจอยจะได้ทำการตรวจและให้คะแนนเก็บให้ค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ